สำนักงานพาณิชย์จังหวัดสุโขทัยครับนำสินค้าเกษตรปลอดภัยเกษตรอินทรีย์นะครับของดีจังหวัดสุโขทัยเนี่ยเตรียมความพร้อมมาจำหน่ายที่พิษณุโลกเพื่อเปิดตลาดครับ สำนักงานพาณิชย์จังหวัดสุโขทัยนะครับจัดมหกรรมเกษตรปลอดภัยเกษตรอินทรีย์วิถีสุโขทัยครับเปิดการจำหน่ายระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบหก มกราคมนี้ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าพิษณุโลกนะครับเพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางการตลาดแล้วก็ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของจังหวัดสุโขทัยให้มีการขยายตัวมากขึ้นครับ
อ่ะก็ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยครับคุณวิรุณพันเทวีพร้อมด้วยพาณิชย์จังหวัดเกษตรจังหวัดนะครับก็แถลงข่าวในคราวนี้เองก็เป็นการเปิดตัวเกษตรอินทรีย์วิถีสุโขทัยก็จะมีสินค้าเกษตรปลอดภัยเกษตรอินทรีย์ มาจำหน่าย ห้าสิบ คูหานะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสองถึงสิบหก มกราคมนี้ที่บริเวณลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งศูนย์การค้าเซ็นทรัลพิษณุโลกนะครับเป็นการเปิดช่องทางการตลาดแล้วก็เขาเรียกว่าการตลาดนำการผลิตพามาหาผู้บริโภคนั่นเองนะครับก็เป็นการสนับสนุนเกษตรอินทรีย์ให้แก่พี่น้องเกษตรกรโอ้อันนี้ใบอะไรเนี่ยคุ้นๆนะ
นะฮะน่าจะเป็นกัญชากัญชงเนี่ยนะฮะ
ผมกำลังจะบอกใบขึ้นช่ายคุณนี่แม่นจริงเลยนะแปรรูปไปเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าสูงมากขึ้นนะครับตามกลไกทางการตลาด